ทั้งต้นฉบับแล้วก็ตัวเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ล้างก็หา
ก็จะทำให้ยอดวิวเราก็โอเคนะคะแล้วก็มีคลิปจะลงมีส่งการบ้านด้วยค่ะ บางวันก็ถ่ายอะไรทำวันเด็กนะคะ
ไม่เชื่อหนูด้วยนะเพื่อน
พรุ่งนี้นะไปเชียร์ไม่ได้เพราะว่าน้าทำงานนะลูกนะลาไม่ได้แล้วอะนะคะแล้วพรุ่งนี้ช่วงเช้าผู้ติดตามมาจากคลิปด้วยนะคะ จริงๆต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่สนับสนุน support กันมาตลอดดูคลิปตลอดชื่นชอบตลอดมีปฏิสัมพันธ์ไปได้เร็วขึ้นค่ะอย่างวันนี้ เทคนิคการเพิ่มเวลาก็คือเราต้องลงให้ครบทุกอย่างเลยค่ะถ้าวันไหนที่เราลงได้ครบทุก ตกใจเลย นะคะ วันนี้มาสั้นๆค่ะพูดคุยทักทายสั้นทำให้เราโดนบล็อกค่ะบ่อยมากอาจจะไม่ถึงขั้นส้มยังไม่เคย session หมดอายุนะคะแต่ว่าโดนบล็อกไปสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะคะเป็นเป็น
คนถูก
คนโปรดนะคะ เขาจะทำให้การมองเห็นของเราดีเพราะเราต้องสม่ำเสมอนะคะ อะไรล่ะคะ พรุ่งนี้กิจกรรมวันเด็กค่ะนะต้น
หนูต้องวิ่งเร็วมากเลยอะ
อ้าวหนูต้องรีบพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ของเจ๊เจ๊เป็นไงบ้างคะผู้ติดตาม เอออีกอย่างหนึ่งที่ส้มยังแก้ไม่ได้นะคะส้มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปในโทรศัพท์ที่เราถ่ายกับเวลาที่เราโพสต์ลงไปใช่ไหมคะเอาไปลงในแอปสีดำอะค่ะส้มจะทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าถ้ามีลายน้ำมาไม่ไม่ดีเลยค่ะไม่โอเคนะคะกรรมการเองแหละกรรมการเขาก็จะตัดสินเองว่าโกงหรือไม่โกงนะลูก อืม เราตัดสินเองไม่ได้เราต้องให้กรรมการ ถ้าเราไม่ได้มีคลิปจะลง story ถ้าเราไลฟ์สดไปแล้วมันจะขึ้น story ให้ด้วยอันนี้เราไม่ต้องโพส story อื่นๆก็ได้ค่ะถ้าเราทำทั้งหมดทำอะค่ะเขาชื่นชอบคลิปของเราเขาก็มาติดตามเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ ไปติดตามกลับนะคะอันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนอะไรล่ะคะเนี่ยมาอ้อนนะ เวลานาพูดไปนะก็ลืมเลยค่ะว่านาจะพูดอะไรบ้างมีหลานมาอ้อนอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ ใช่ นะคะเพราะส้มก็ทำแบบนั้นหรือไม่ก็ตัดบางส่วนค่ะอย่างสมมุติว่าเรามาทำมาลงคลิปเรียวใช่ไหมคะเราก็ลงเป็นสั้นๆแล้วเอาคลิปยาวไปไม่กี่ไลน์เองเวลาเพื่อนๆคอมเมนต์มาเราจะตอบยังไงก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะขออภัยด้วยนะคะถ้าถ้าทำไม่ถูกนะคะเพื่อนๆค่ะ ดีค่ะการมองเห็นดีจะทำให้ยอดวิวเราขึ้นสูงด้วยแล้วจะทำให้เวลาในการสะสมของการผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะคะของเราจะเอ่อพูดหมดแล้วค่ะ พูดเนื้อหาที่จะพูดหมดแล้วค่ะวันนี้ นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมาทักทายนะคะเอานะคะเราก็จะไลฟ์สดเก็บน้องผักกันค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วรบกวนเช็คภาพเช็คเสียงให้นิดนึงนะคะ ยาวๆเดี๋ยวต้องไปเตรียมอุปกรณ์นะคะแล้วก็สำหรับ ตัดน้องผักพรุ่งนี้นะคะน้องผักสลัดของเราตัดพรุ่งนี้ปัญญาพรอยู่ไหมคะ
อืม อยากอยากกินมะม่วง
อันนี้ภาพยังชัดเสียงยังชัดอยู่ไหมคะหรือว่าคลิปค้างไปแล้ว
อยากกินมะม่วงอยากกินมะม่วง
เช้าเจอกันตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะไลฟ์สดเก็บน้องผักแล้วก็แพ็คผักกันค่ะ เช้านะคะเราก็จะไลฟ์สดเก็บน้องผักกันค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วรบกวนเช็คภาพเช็คเสียงให้นิดนึงนะคะ ส้มมาค่ะเอาลูกสาวหลานสาวมาอีกแล้วค่ะ <laughs> หลานสาวอะไรไม่ให้น้าก็ไม่รู้ อะไรอันนี้มีอะไรมาให้น้า
มะม่วง มะม่วงเบา
มีมีส้มเคยเป็นแบบนี้บางครั้งส้มไม่มีเวลาไถฟีดไถฟีดนะคะส้มก็เลยได้แต่ตอบกลับใต้โพสต์ของตัวเองอย่างเดียวนะคะก็ไลค์บ้างแสดงตัวตนยืนยันตัวตนกับทางเฟซนิดนึงค่ะว่าเนี่ยนะคะเราเป็นตัวตนจริงๆไม่ใช่ เอ ไอ ไม่ใช่ robot นะคะช่องของเราแล้วก็เอามาโพสต์ได้แล้วลบลายน้ำออกนะคะ เรื่องการมีปฏิสัมพันธ์กับรบกวนรอเพื่อนๆสักครู่นะคะแล้วก็เช็คภาพเช็คเสียงไปด้วยค่ะ รอเพื่อนๆสักครู่นะคะ ขออนุญาตทำยังไงอะ ไปให้แม่แกะลูก นางแกะไม่ออกเลยทีเนี้ย
น้ำเขียนอะไรเนี่ย
ทำดีๆนะคะทุกคนแล้วไปบ้านเพื่อนที่คอมเมนต์ใต้โพสต์เราค่ะ นั่นแหละค่ะจะเป็นการช่วยเปิดการมองเห็นนะคะพอเราคอมเมนต์ไปทักทายกันได้นะคะเพื่อนๆที่ ผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายกันได้ค่ะโอ้ยทำดีๆลูก <laughs> ยุ้ยเห็นแล้วน้ำลายแตกเลยค่ะน้ำลายแตกฟองเลยตอนเนี้ย
วันนี้หนูไปเชียร์กีฬาสีหนูมาด้วย
เอาวันนี้หนูไปเชียร์กีฬาสีเป็นยังไงบ้างลูก
ไอ้ได้เชียร์
วันนี้มาไม่นานค่ะนะวันนี้มาแป๊บเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไลฟ์ต่อช่วงเช้านะคะ ภาพของตัวเองนะคะอันนี้จะทำให้การมองเห็นดีนะคะ แล้วเสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าหน้าฟีดเรานะคะ ไม่เจอคลิปเพื่อนวิว ห้าพัน วิวแล้วค่ะเดี๋ยวว่าจะมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะว่าเราทำยังไงถึงมียอดวิวปังเช่นกันเช่นนั้นนะคะ สวัสดีพี่ต้นค่ะค่ะ
วันนี้หนู
เดี๋ยววันหลังมาไลฟ์กินมะม่วงเบากันดีกว่าค่ะ
วันนี้หนู
เปรี้ยวๆก็ไปตอบกลับใต้โพสต์เราเสร็จแล้วก็กลับไปบ้านเพื่อนที่มาใต้โพสต์เรานะคะอันนี้จะเปิดการมองเห็นได้อันนี้แชร์จากประสบการณ์ของส้มเลยค่ะบางคนที่เขาไม่ได้เปิดโหมดมืออาชีพนะคะไม่เป็นไร แต่สำหรับเราที่เปิดโหมดมืออาชีพนะคะ ไม่ดีค่ะไม่ไม่ไม่เอามาลงค่ะเรื่อยเปื่อย โอเคขอบคุณค่ะคุณเจี๊ยบ วันนี้แชร์ประสบการณ์สั้นๆยุ้ยเห็นแล้วน้ำลายแตกเลยค่ะน้ำลายแตกฟองเลยตอนเนี้ย
วันนี้หนูไปเชียร์กีฬาสีหนูมาด้วย
เออวันนี้หนูไปเชียร์กีฬาสีเป็นยังไงบ้างลูกคลิปเรียวอย่างเดียวคลิปยาวลงบ้างไม่ลงบ้างแต่ไลฟ์ไม่เคยไลฟ์เลยค่ะด้วยความที่ส้มเองก็ไม่มีคลิปเรียวที่ปังๆแบบโอ้ไม่อยากเข้าเฟซเลยอ่ะมันไม่สนุกจริงๆนะถ้าเข้าไปแล้วไม่ได้คอมเมนต์เพื่อนๆเนี่ยมันไม่สนุกเลยอะค่ะ
ไอ้ได้เชียร์
ถ้าโดนช่วงกลางวันเนี่ยโอ้โหรู้สึกเซ็งมากเลยมาตั้งแต่เย็นนะคะก็ก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้แม่ทำข้าวต้มให้ทานนะคะ สวัสดีวิ่งเร็ว มีของขวัญแจกไหมที่โรงเรียนอะ
มี
อ๋อกิจกรรมวันเด็กใช่ไหม แต่พรุ่งนี้ก็ไม่ได้เรียนใช่ไหมน้ำลายแตกรอบดึกค่ะทุกคน
มีไหมอ่ะดูไลฟ์
ดูไลฟ์จบจะไปหาข้าวกินนะต้นบอกขนาดไลฟ์เลยนะคะอ๋อ เพิ่งทราบนะคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นเป็นอ่า
คนถูก
คนโปรดนะคะ เขาจะทำให้การมองเห็นของเราดีเพราะเราต้องสม่ำเสมอนะคะ ของเราเลยนะคะที่เราลงไปแล้วเราไปดูว่าคลิปประเภทไหนที่ยอดวิวของเราสูงๆนะคะเราก็ทำแนวนั้นค่ะแต่จะพยายามทยอยไปให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า โดนจำกัดบ่อยมากเลยค่ะใช่ค่ะนะต้นไว้กินไว้กินวันหลังนะวันนี้
พรุ่งนี้กินพรุ่งนี้ตอนเย็น
เอากินพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะน้องบัวบอกว่ากินพรุ่งนี้ตอนเย็นเอาพรุ่งนี้ตอนเย็นนะต้องไปส่งผักอะ
ไปดู
ไปเลยค่ะแสดงว่านั่นแหละคือตัวตนของเราทั้งกลุ่มเพื่อนทั้งผู้ติดตามทั้ง คนทั่วไปนะคะที่ไม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจะเช้าตรู่เลยค่ะ สำหรับน้องผักนะคะแล้วเรานะคะเราก็จะไลฟ์สดเก็บน้องผักกันค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วรบกวนเช็คภาพเช็คเสียงให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเออเวลาลงคลิปไปเนี่ยค่ะเพื่อนจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีการเออ ก็เลยก็เลยได้ทำตามแนวทางของตัวเองนะคะ พรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะคะยาวๆเดี๋ยวต้องไปเตรียมอุปกรณ์นะคะแล้วก็สำหรับ ตัดน้องผักพรุ่งนี้นะคะน้องผักสลัดของเราตัดพรุ่งนี้กับส้มตลอดต้องขอบคุณจริงๆเลยค่ะ เพื่อนๆพูดคุยทักทายกันได้นะคะเพื่อนๆไปถึงไหนกันแล้วคะ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์กันพรุ่งนี้เจอกันช่วงเช้า นะคะแล้วต้นทานข้าวก็ได้ค่ะเดี๋ยวส้มเดี๋ยวหนูออกแล้วค่ะแต่หนูจะจบไลฟ์แล้ววันนี้พูดเป็นเป็น
คนถูก
คนโปรดนะคะ เขาจะทำให้การมองเห็นของเราดีเพราะเราต้องสม่ำเสมอนะคะ แชร์ประสบการณ์ทำยังไงนะคะหนึ่งคลิป คลิปนั้นส้มโพสต์ไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะเมื่อวานช่วงประมาณอ่าอะไรเนี่ย ลืมแล้วค่ะ หลานให้แก่นาฬิกาลืมเลยว่าจะพูดอะไร เอานะแกะไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวจะต้องไปเตรียมอุปกรณ์นะคะสำหรับแพ็คน้องผักพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เราได้เวลาตัดผักแล้วนะคะ ก็ไปตอบกลับใต้โพสต์เราเสร็จแล้วก็กลับไปบ้านเพื่อนที่มาใต้โพสต์เรานะคะ อันนี้จะเปิดการมองเห็นได้ อันนี้แชร์จากประสบการณ์ของส้มเลยค่ะ <laughs> กระโดดตบหยองๆเลยนะต้น ดูไปด้วยกินไปด้วยแจ่มเลยค่ะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ช่วงเช้าค่ะ เรามีไลฟ์เก็บผักนะคะ น้องผักสลัดของเราครบอายุเก็บพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณหกโมงเป็นต้นไป เออ อีกอย่างหนึ่งที่ส้มยังแก้ไม่ได้นะคะ ส้มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปในโทรศัพท์ที่เราถ่ายกับเวลาที่เราโพสต์ลงไปใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเปิดโหมดมืออาชีพนะคะ ก็เอามาลงไม่ได้ ติดเนื้อหาไม่สร้างสรรค์เองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะทำใช่ไหมคะแนวนั้นนะคะ บ่อยๆนะคะ พอทำแนวๆนั้นก็ทำให้ยอดวิวเราสูงขึ้นนะคะ เวลาก็สูงตามไปด้วยแล้วก็ได้ไปอ่ะ
มองไม่เห็น
ยุ้ย <laughs>